สวัสดีครับวันนี้พบกับผมรุ่ง STUDIO นะครับวันนี้ก็จะมาชมนะครับผมน้ำหมักที่เราหมักไว้ได้ระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับสามารถเอาไปพ่นต้นยางได้แล้วนะครับผมเป็นน้ำหมัก อี เอ็ม ธรรมชาติเป็นน้ำหมักจากธรรมชาตินะครับผมโอเคครับมามาดูกันนะครับผม อันนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะ เรียบร้อยใช้งานได้แล้วนะ ดูครับ นี่หนึ่งเดือนนะครับสามารถกรองแล้วเอาไปใช้ได้แล้วคลิปหน้าจะเป็นการกรองน้ำหมักอะนะครับผมนี่ ใช้ได้ละ ดู ดูครับสี ดูสีครับ แต่ว่า น้ำหมักเนี้ยสามารถเราเอามาใช้หมดใช่ไหมเราเอาเอาเอา อี เอ็ม แล้วก็กากน้ำตาลนะครับเอามาใส่ ทำได้สองชุดเลยนะแล้วก็หมักต่อได้เลยแต่เราต้องอันเนี้ยเอาไปกรองให้หมดก่อนนะครับส่วนกากมันเนี่ยผมว่ายังใช้ได้อีกหนึ่งชุด อีกหนึ่งรอบนะครับ จากนั้นแล้วเราค่อยเอากากมันเนี่ยนะครับผมใช้ได้อีกหนึ่งรอบแล้วผมจะเอากากมันเนี่ย เอาไปใส่โคนต้นที่มันตายนึ่งนะครับแต่อันนี้คือยังยังใช้ได้อยู่เดี๋ยวมาดูถังที่สองกันนะ เก็บถังนี้ก่อน นี่ใช้ได้แล้วคลิปหน้าจะกรองนะครับ จะกรองแล้วนะครับผม จะเป็นการกรองวัตถุดิบละ การกรองน้ำหมักนะครับ นี่ถังที่สองครับดู ถังนี้อาจจะไม่ข้นหน่อยเพราะว่าวัตถุดิบมันไม่เหมือนกันถังนี้จะเป็น ชมพู่กับ จะไม่ค่อยมีหอยถังเนี้ยจะไม่ค่อยมีหอยนะครับ แต่ ดูครับแต่วัตถุดิบนี่ ดู ดูสีน้ำหมักครับ เอาไปกรองใช้ได้แล้ว ถามว่ามีกลิ่นไหมไม่ค่อยมีกลิ่นมากนะครับไม่ไม่เหม็นนะครับ ดูฮะ กรองได้แล้วนะครับ ดูครับ นี่ใช้งานได้แล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา จะไปดูวิธีเอเดี๋ยวผมจะทำเพิ่มอีกหนึ่งถังนะครับเพราะว่าสองถังเนี้ย มันใช้ได้แล้วแต่ทีนี้วัตถุดิบเรามาเรื่อยๆไง เราต้องทำไว้ตลอดนะครับน้ำหมักเนี่ยคุณทำไว้ตลอดเลยคุณได้ใช้ตลอดนะใช้กับอะไรก็ได้นะครับผมน้ำหมักเนี่ย เราใช้กับอะไรก็ได้นะ ใช้กับอะไรก็ได้นะครับพวกผลไม้ก็ได้ทุเรียนก็ได้นะครับ มันเป็นปุ๋ยอะครับผม แต่ก่อนพ่อทำใช่ไหมครับแต่ก่อนพ่อทำเนี่ยพ่อไม่ได้ปิดผ้ายางแบบนี้ช่วงที่ฝนมาน่ะน้ำเต็มเลยนะตรงนี้น้ำเต็มเลย แต่ไม่ได้ลงไปในน้ำหมักนะเพราะว่าผมปิดผ้ายางไว้ ตอนพ่อทำไม่ได้ปิดผ้ายางใช่ไหมน้ำล้น คุณดูใบเตยครับ จากไม่มีอ่ะ ดูต้นดูลำต้นใบเตย ต้นยังใหญ่นะครับผม เนี่ยมันล้นไปนะครับผมดูต้นมะละกอครับ ดูต้นต้นม่อนนะครับผม เนี่ยต้นม่อนดูต้นม่อนอย่างลูกอย่างดกเลยเนี่ยเนี่ยเพราะไอเนี่ยแหละน้ำหมักนี่แหละมันมันซึมลงลงไปนะครับผม ใบเตยอย่างบูมเลยนะครับ เนี่ย คุณดูครับผมไอผลพลอยได้นะแค่ว่าน้ำหมักมันล้นไปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้นไอ หนุมานนะครับ เคยเห็นไหมต้นหนุมานแบบ ใหญ่ขนาดนี้นะครับผมแบบว่า บวกกับต้นอันนี้นะครับผมดอกอันนี้นะครับผมเนี่ยดงนี้เลยนะครับผมที่ได้จากน้ำหมักนะครับ อืม ต้นยังใหญ่เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไป ดูนะครับผมที่ผมจะทำเพิ่มอีกหนึ่งถังกันนะครับผมโอเคครับ โอเคครับนี่นะครับจะเป็นถังใหม่นะเป็นถังที่สามที่ผมจะทำละนะครับผม นี่นะครับผมเตรียมไว้ละนะครับผมอันนี้ อันนี้คือเราจะใส่เพิ่มก็ได้ไม่ใส่เพิ่มก็ได้นะครับผม เขาเรียกว่าน้ำซาวข้าวนะครับนี่ ดองไว้กินแรงมาก แต่ยังไม่ได้ใส่กากน้ำตาลกับ อี เอ็ม นะเป็นน้ำซาวข้าวเราเตรียมจุลินทรีย์ไว้ก่อน นะครับนี่ที่ผมบอกนะครับผม วัตถุดิบ มีอะไรใส่ไปก่อนนะครับผมนี่เรามีกล้วย มีละมุดนี่ ใส่ไปก่อนนะครับ ฟักทองเรายังไม่มีเราก็ยังไม่ต้องใส่นะครับ เรามีอะไรเราใส่ไปก่อนนะครับ เราใส่ไปก่อนนะครับ อันนี้ มะละกอนะครับ เนี่ย เรามีอะไรเราใส่อันนั้นไปก่อนเลยนะครับ ผมไปเตรียมมานะผมเจออะไรผมก็เอาอันนั้นมาเลยมาทำเลยนะครับผม คือที่ผมบอกก็คือวัตถุดิบบางอย่างเราเตรียมความพร้อมแบบให้มารอทีเดียวไม่ได้นะครับผมเรามีอะไรเราใส่ไปก่อนนะครับมัวแต่รอไอ้นู้นอันนี้ไม่ได้ทำพอดีนะครับขนาดผมผมยังไม่ได้ทำเลย นะครับผม มีอะไรใส่ไปก่อนนะครับอย่างน้ำซาวข้าวเนี่ยเราเตรียมไว้รอเลยนะครับถ้าใครจะเอาสูตรน้ำซาวข้าวนะสูตรนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะน้ำซาวข้าวแต่เราเตรียมไว้เพื่อเพิ่มจุลินทรีย์ โอเคมาทีนี้ เช็คก่อนปาดหมดยัง ให้มันย่อยง่ายไม่ใช่หรอยิ่งเนี่ยอย่างนี้ได้ยิ่งดีเลยนะนะครับผม ทำไปเลยนะครับ ให้มันย่อยง่ายครับ นี่ มะม่วงนะครับ ไอ้วัตถุดิบหลักๆจะมีมะละกอกับกล้วยแต่วัตถุดิบเสริมนะครับ อะไรก็ได้นะ สับปะรดก็ได้ ม่อนก็ได้มันเบอรี่นะครับผมภาษาอังกฤษนะลูกม่อนก็ได้นะครับ คือตอนที่เขาให้สูตรมานะครับ เขาให้ใส่ฟักทอง มะละกอกล้วยเป็นหลัก ที่เหลือผมเอามาปนเองนะครับผมครอบครัวผมนะเอามาทำเองนะเราก็ใส่ไปให้หมดเลยนะครับผม ตรงนี้นะสูตรอยู่ที่ อี พี สี่นะครับแต่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ทำให้ดูอีกรอบนะครับผม ทำให้ดู อันนี้จะเป็นถังที่สามนะครับผม เรียบร้อย โอเคครับ ปิดฝาไว้เลยนะครับเนี่ย เราได้อะไรเราเตรียมไว้เลยนะครับผม เรามีฟักทองเราใส่ฟักทองก่อนเรามีมะละกอเราใส่มะละกอก่อนเรามีกล้วยเราใส่กล้วยก่อนนะครับผม เรามีนะเราเตรียมน้ำซาวข้าวเราก็เตรียมไว้เขาก่อนเรามีอะไรเราค่อยมาใส่รวมกันทีเดียวพอเราได้วัตถุดิบที่ต้องการปุ๊บ เราค่อยเอากากน้ำตาลมาใส่ อี เอ็ม มาใส่นะครับผมหรือว่าพวกทั่วไปพวกสับปะรดลูกมั่นนะครับพอมีปุ๊บเราเอามาใส่ พอได้ระยะเวลาเราคำนวณแล้ว สักสองเดือน นะครับผม ต่อจากวัตถุดิบสุดท้ายที่เราใส่นะครับผมสักสองเดือน ใช้งานได้เลยนะครับผมอันนี้ถังที่สามนะครับสองถังหน้านั้น เดี๋ยวผมคลิปหน้าผมจะเป็นคลิปกอง กอง กองแล้วก็เอาไปใช้นะครับผมใช้เริ่มพ่นละเดี๋ยวเดือนหน้าจะเริ่มพ่นคลิปต่อไปจะเป็นคลิปกองคลิปต่อไปจะเป็นคลิปพ่นต่อจากคลิปกองนะครับผมคลิปนี้ก็คือเราจะมาทำน้ำหมักเพิ่มก็คือเอามาให้ดูดูระยะดูน้ำหมักที่ว่าได้ระยะเวลาแล้วก็ทำเพิ่มให้ดูนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ